ดร.พิษที่คุณวีระตั้งคำถามเรื่องราวในอดีตมันจะส่งผลต่อการหาทางออกปัจจุบันยังไงว่าควรจะออกทางไหนกันแน่
มันมีอย่างนี้ครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าทุกวันนี้เรามีตัวละครสองตัวเนาะหนึ่งคือตัวละครที่เป็นนักการเมืองอันนี้คือทำให้คนรู้สึกไม่ดีมากๆเลยว่าเอ้ยมีนักการเมืองเข้าไปยุ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือที่เราต้องคำนึงถึงคือประชาชนที่ซื้อที่นั้นมาโดยสุจริตนะครับเพราะว่าถามว่าสุจริตยังไงเขาก็ไปซื้อที่จากผู้พัฒนาอสังหาไปซื้อจาก developer ถูกไหมครับซื้อจาก developer โฉนดที่ดินก็มีโฉนดถูกต้องคำถามคือเขาซื้อมาได้ที่มาเสียค่าตอบแทนสุจริตคำถามคือแล้วเขาผิดอะไร ถูกไหมครับเมื่อเขาไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยคำถามคือว่าแล้วทำไมกรมที่ดินถึงออกโฉนดมาให้หรือกรมที่ดินรู้ว่าตรงนั้นมีปัญหาทำไมถึงไม่ระงับการโอนตั้งแต่ปี 44 เท่าจริงๆคือที่เนี่ยมันมีการซื้อขายตั้งแต่ปี 33 แล้วต่อมาเนี่ยก็มามีปี 44 มีที่คณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยแล้วแต่ทุกคนก็ยังปล่อยปละละเลยทีเนี้ย เราก็ต้องไปดูว่าจุดที่มาที่ไปเนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะครับถ้ามันผิดเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าสมมติว่าต้องชดใช้ 7,000 ล้านจริงชดใช้ไปแล้วคำถามคือแล้วใครต้องรับผิดเงิน 7,000 ล้าน
ไปไล่เบี้ยกัน
ไปไล่เบี้ย
<laughs> ไปไล่เบี้ย
แต่การจะไล่เบี้ยเนี่ยนะครับมันต้องเป็นกรณีเขาเรียกว่าเป็นพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะไล่ได้2กรณีเท่านั้นคือ1เจ้าหน้าที่เนี่ยจงใจ ก็คือหมายถึงว่าจงใจกระทำความผิดเลยหรือ2ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทีนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาทำตามกฎหมายก็ไปไล่เบี้ยกับเขาไม่ได้อีกแต่ถ้าเขาเจตนาเลี่ยงกฎหมายอันนี้โอเคไปไล่เบี้ยกับเขาได้อีกแต่ถ้าไม่มีใครจงใจหรือไม่มีใครประมาทเลินเล่อเลยเท่ากับ 7,000 ล้านนั้นใครเสียครับ ประชาชนทุกคนไงครับก็ทุกคนเป็นคนผู้เสียภาษีเงินมันก็กลับมาที่เราอีกนั่นแหละ ทีนี้คำถามว่าเฮ้ยเงินงบประมาณเนี่ยประเทศชาติของเราเนี่ยปีหนึ่งมีประมาณ3ล้านล้านถ้าต้องเสียไปสัก 7,000 ล้านมันก็เยอะอยู่นะ ถูกไหมครับเทียบกับว่าโอเควันนี้เรามองว่าวัดได้ที่ไปแล้วไอ้วัดได้เงินไปแล้ววัดจะเอาที่กลับไปอีกเหรอ คำถามคือว่าจะเอาที่กลับไปอีกเหรอแล้วพอวัดได้ที่กลับไปแล้วให้ประชาชนต้องเอาภาษีมาจ่ายแทนวัดอีก มันเป็นธรรมไหม อันนี้เราก็ต้องตั้งคำถามหลายๆอย่างว่าสุดท้ายเนี่ยเราควรจะเสนอวิธีไหนที่มันกระทบกับส่วนรวมน้อยที่สุด
อันนี้คือทางเลือกที่1นะชดเชยไปสมมติตีมูลค่ามา 7,000 กว่าล้านแต่ก็มีประเด็นที่ต้องกังวลตามมาประเด็นที่2หรือจะให้เขาอยู่ต่อแล้วเช่าเสียเงินให้กับวัด
ครับ อันนี้ก็เป็นทั่วไปซึ่งผมมองว่าหลายคนเนี่ยอยากให้เป็นประเด็นประมาณนี้ก็คือว่าโอเคทุกคนก็ยังอยู่ได้ไม่มีปัญหาแต่สมมติลองเปลี่ยนใหม่เป็นท่านผู้ชมหรือคุณวราวิทย์เองคุณจอร์จเองเนี่ยคุณจอร์จเสียเงินซื้อที่ไปแล้ว2 ล้าน
ต้องมาเสียค่าเช่าอีก
ต้องมาเสียค่าเช่าในที่ที่ตัวเองอยู่ รู้สึกดีไหมอ่ะต้องถามก่อนว่าคนที่อยู่ณเวลาตรงนั้นเนี่ยเขาจะยอมรับได้ไหม
และก็เหมือนกับกรณีชดเชยอ่ะเพราะวัดก็ได้เงินไปแล้ว
ครับ
และยังจะได้แค่ค่าเช่าอีกเหรอ ในตอนแรกอ่ะถูกไหม
ถู กมันเป็นธรรมไหม ก็ต้องถาม หรือแค่เรามองว่าโอเคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนมันสมประโยชน์ถ้าเรามองว่าไม่มีการทุจริตก่อนนะสมมติว่ามองทุกคนสมประโยชน์มีการที่ว่าวัด เอาที่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับวัดเนี่ยไปขายวัดได้เงินมาวัดเอาเงินนั้นไปทำบำรุงศาสนาไปบำรุงวัดที่ก็ปล่อยให้ชาวบ้านก็เอาไปพัฒนากันไปสมมติถ้าเรามองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สมประโยชน์ทุกฝ่าย แต่สิ่งที่ผ่านมาที่มันผิดคือกระบวนการตามกฎหมายมันผิดคือกระบวนการจริงคือขายได้แต่คุณต้องไปตราพรบแล้วก็คุณก็ขายอันนี้ถ้าเทียบเคียงง่ายๆคล้ายๆกับเคสของแอชตันอโศกที่เราเคยคุยกันนะแอชตันเนี่ยถามว่าจริงๆการรถไฟเอาที่ปล่อยให้เช่าได้ไหมจริงๆปล่อยให้เช่าได้ครับเพียงแต่ว่าเขาต้องไปผ่านครม.แต่ที่นั้นเนี่ยพอมันไม่ผ่านครม.มันเลยกลายเป็นว่าการเช่านั้นไม่ถูกต้องเมื่อเช่าไม่ถูกต้องทางออกไม่มีก็เลยผิดมันเป็นเรื่องของการผิดขั้นตอนผิดกระบวนการหรือเรื่องนี้มีเรื่องของกระบวนการทุจริตมุ่งหวังจะเอาที่ธรณีสงฆ์มาเป็นของเอกชน แล้วคนคนนั้นเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างถ้ามีก็ต้องไปไล่เบี้ยกับเขาแต่คำถามคืออายุความยังมีอีกหรือเปล่าเพราะว่าที่เนี่ยที่มันโอนกันครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2533 เราจะไปไล่เบี้ยไอ้คนตรงนั้นได้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามถ้ามันไล่เบี้ยไม่ได้แล้ว
ได้ไหม
เราตัดเรื่องการเมืองก่อนนะ เอาประโยชน์สูงสุดณวันนี้วิธีไหนเนี่ยทุกคนสมประโยชน์มากที่สุดแล้วประเทศชาติเสียน้อยที่สุดผมว่าเราก็ควรจะพิจารณาเส้นทางนั้น
มันก็คือการ ออกเป็นพรบโอนให้จบไปเลยไหมวันก่อนเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาชี้ช่องเรื่องนี้เอาไว้แล้ว
ซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายกฎหมายทำได้แต่อย่างที่บอกพรบไม่ใช่ออกกันง่ายๆถูกไหมครับพรบก็ต้องผ่านเข้าสภา คำถามคือถ้าไปเข้าสภาแล้วถ้าทุกคนมองเป็นเรื่องการเมืองไม่ได้มองตัวประโยชน์ชาวบ้าน ก็อาจจะไม่ผ่านอีก ถ้าไม่ผ่านเนี่ยคราวนี้ในระหว่างที่มันยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับก็ต้องมีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการคือวัดเองก็ต้องมีกระบวนการที่จะต้องขับไล่หรือจะต้องทำอะไรต่างๆเหล่านี้เหมือนกัน
ก็ไปตกลงกันก่อนระหว่างทางนี้
ใช่
ในจังหวะที่ถ้าในสภาจะเดินหน้าไปติดขัดตรงไหน
ครับ ถูกครับ
ก็ต้องไปจัดการตรงนี้ก่อนคุณวีระ3ทางเลือกนี้จ่ายชดเชยเช่า
ถูกครับ
แล้วก็ออกเป็นพรบ
ผมว่ามันต้อง
อันไหนคือทางออก
คืออย่างนี้เรื่องนี้มันต้องมาดูกันนะ ให้ชัดเจนก่อน ใช่ไหมครับ ทำไมมูลนิธิมหามงกุฎเนี่ย จึงเอาที่ธรณีสงฆ์แปลงนี้ไปขายได้ เห็นไหมทำไมไม่คิดกันก่อน นะทำไมเอาไปขายได้ เพราะอะไร เพราะว่าวัดธรรมิการามเนี่ยเขาก็ประชุมสงฆ์กันแล้ว เขาไม่เอาเขาไม่ต้องการ
มันอยู่ไกล
เขาไม่ต้องการเขาก็ต้องการขายเขาไม่ต้องการที่จะเอามาดูแล นะเพราะว่าอะไรมันมีการขุดหน้าดินไปขายนะถ้าจะเอามาดูแลเอามาพัฒนาเอามา เพื่อธุรกิจมันจะต้องใช้เงินเป็นหลายร้อยล้านในการไปถมที่อะไรอีกต้องเยอะแยะแล้วเขาก็พระเขาก็ไม่อยากยุ่งนี่แหละจึงเป็นที่มาไงว่าทำไมถึงก็ต้องให้มูลนิธิมหามงกุฎเข้ามาดูแล เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นก็หมายความว่าและอีกอันหนึ่งนะตามกฎหมายคุณเสนาะเทียนทองรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นก็ไม่ได้รับรองให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็ไปเข้าเงื่อนไขที่ต้องไปมีผู้จัดการมรดกแล้วผู้จัดการมรดกก็เอาไปขายได้ มันจึงไม่เป็นที่ธรณีสงฆ์ ในความเห็นผมนะ ถือว่าไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์ แล้วตอนนี้ถ้าใครจะพยายามบอกว่าให้ เอาไปคืนให้กับวัด ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วก็นี่เมื่อวัดนี่เขาได้ประโยชน์ไปแล้วก็นี่เมื่อขายไปแล้วอะนะ ก็อย่างที่เราตั้งคำถามกันเห็นไหมครับแล้วจะให้วัดนี้ได้ประโยชน์ซ้ำสองเสร็จแล้วในขณะที่คนซื้อบ้านจัดสรรต้องเสียประโยชน์ซ้ำสองเหรอเสียเงินซื้อบ้านแล้วต้องมาเช่าอีก
ผ่อนหมดแล้วต้องมาเช่าอีก
นี่ไงผมถึงบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แต่มันผมในความเห็นผมนะผมว่าตอนนี้ที่มันพยายามจะเล่นกันเนี่ยนะแล้วก็หลอกให้คนไม่เข้าใจผิด ว่ามันยังเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วก็ไปโกงว่าพรรคการเมืองหนึ่งไปโกงที่ธรณีสงฆ์ นะ และอีกพรรคการเมืองหนึ่งมันก็ไปโกงที่เขากระโดง เห็นไหม แล้วก็ไอ้สองพรรคเนี่ยมันก็มาร่วมรัฐบาลแล้วก็มีอำนาจด้วยกันทั้งคู่
ของจริงมันคืออะไร
ไอ้พรรคหนึ่ง มันครอบครองที่ดินอัลไพน์มันจะเอา มันก็มาขู่ประชาชนเนี่ยถ้าไม่งั้นไอ้นี่ต้องชดเชยเขา 7,700 ล้าน ถ้าชดเชยกรณีอัลไพน์ 7,700 ล้านต้องชดเชยเขากระโดง 20,000 ล้านนะโว้ยเหมือนกันนะโว้ย
ก็ไปออกโฉนดให้เขาเหมือนกัน
แต่จริงๆมันก็ไม่เหมือนกัน
คนเรื่องกันไม่เหมือนกัน
มันคนละเรื่องเดียวกันเลยไม่เหมือนกัน
คนละเรื่อง